มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้กำกับโจ้แค่มาคบลูกสาว ตำรวจภูธรภาคหกแถลง ผู้กำกับโจ้แค่มาคบใบเตย ไม่มีสัมพันธ์พิเศษ จากประเด็นอื้อฉาวครั้งใหญ่ในวงการตำรวจนะคะ กรณีผู้กำกับโจ้หรือว่าพันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์เรียกเงิน สองล้านบาท โดยล่าสุดได้มีการออกหมายจับแล้วและยังไม่สามารถจับกุมผู้กำกับโจ้ได้ค่ะ ขณะที่ในโซเชียลมีเดียได้มีการขุดเรื่องราวความสัมพันธ์ของผู้กำกับโจ้กับแฟนสาวใบเตยพรพจีสิริสิทธิ์พิธีกรสาวชื่อดังซึ่งเป็นลูกสาวของพลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกจนกลายเป็นที่พูดถึงมากมาย เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะล่าสุดทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่องสามรายงานว่าพลตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาคหกได้ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนนะคะว่าทางผู้กำกับโจ้ไม่ใช่ญาติในตระกูลของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเป็นแค่คนรู้จักและมาชอบพอกับลูกสาวของท่านเท่านั้น ไม่เคยมาอาศัยในบ้านแค่มาคบหากันเป็นเพื่อนสนิทนอกนั้นยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อื่นใดทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกขอให้มาชี้แจงกับสื่อมวลชนว่าท่านไม่ใช้อำนาจหน้าที่มาก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมย้ำว่าใครทำผิดก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายในตอนที่ลูกสาวท่านคบหากับผู้กำกับโจ้ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าท่านรู้ท่านคงไม่ให้เข้าบ้านและไม่เคยใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมาแต่งตั้งตำแหน่งใดๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ